สี่เหตุผลว่าทำไมผ้าไหมแพรวาถึงราคาสูง หลังจากฟังวิดีโอนี้จบทุกคนจะเปลี่ยนความคิดไปอย่างแน่นอนครับ ผ้าไหมแพรวาจะไม่ใช่ผ้าธรรมดาอีกต่อไป
กว่าจะมาเป็นผ้าไหมแพรวา เรามารู้ความเป็นมาของผ้าไหมแพรวาก่อนครับ ข้อมูลจากหนังสือวิจิตรแพรวามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคำบอกเล่าของคุณแม่คำสอนสะทอง ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์และทอผ้า ผ้าไหมแพรวามีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่งอพยพถิ่นฐานมาจากประเทศลาว เรียกกันว่าชาวภูไทย ได้นำวัฒนธรรม ประเพณี และการทอผ้าเข้ามาด้วย ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มาประทับที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยือนราษฎรที่คำม่วง ได้ทอดพระเนตรเห็นชาวภูไทยแต่งชุดอาหรับ ท่านก็ได้มีรับสั่งให้สนับสนุนจัดตั้งกลุ่มทอผ้า และส่งเสริมการทอผ้าไหมแพรวาด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งแต่นั้นผ้าไหมแพรวาก็เป็นสินค้าโอท็อปหลักที่สร้างชื่อให้จังหวัดกาฬสินธุ์และมียอดขายที่สูงสุดด้วยครับ
เหตุผลแรกนะครับที่ทำให้ผ้าไหมแพรวาราคาสูงก็คือต้นทุนเส้นไหม การทำผ้าไหมแพรวาเปรียบได้กับการทำละครหนึ่งเรื่องครับ อาจจะเป็นละครสั้นอาจจะเป็น เอ็ม วี อาจจะเป็นภาพยนตร์หรืออาจจะเป็นซีรีส์ก็ได้ แน่นอนต้นทุนก็ต้องย่อมต่างกันครับ ถ้าเราทำละครเรื่องหนึ่งที่มีบทประพันธ์อยู่แล้วก็เปรียบได้กับว่าเราต้องซื้อบทประพันธ์มาและมาดัดแปลงต่ออย่างเช่นอเจ้านางทาสอย่างนี้มันจะมีต้นทุนอีกแบบหนึ่งครับ แต่ถ้าเราเขียนเรื่องหนึ่งขึ้นมาเราก็เหมือนกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมันจะมีระยะเวลามาและต้นทุนอีกแบบหนึ่งครับ เหตุผลต่อมาที่ทำให้ผ้ามีราคาสูงนะครับก็คือการย้อมสีธรรมชาตินั่นเองจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนที่สามนะครับที่ทำให้ผ้าไหมแพรวาราคาสูงก็คือการออกแบบ
ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าเปรียบได้เสมือนกับผู้กำกับครับ เป็นคนออกแบบเรื่องราวลวดลายต่างๆ บนผืนผ้าว่าจะมีลวดลายอะไร เรื่องราวอรรถรสอะไรยังไง ผู้กำกับจะเป็นคนทราบแล้วก็นำออกมาเป็นผ้าแสวเป็นตัวโดมิโนในการทอครับ เลือกสีที่เป็นพระเอกเป็นนางเอก ลวดลายต่างๆเป็นเรื่องราวของหนังเรื่องนั้นครับตอนนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับ
มาถึงเหตุผลสุดท้ายนะครับ ที่ทำให้ผ้าแพรวามีมูลค่าสูง นั่นก็คือการทอ และนี่ก็คือขั้นตอนกว่าจะมาเป็นผ้าไหมแพรวาหนึ่งผืน ที่มีทั้งต้นทุน ระยะเวลา ทักษะจินตนาการ รวมไปถึงภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดมานับร้อยร้อยปี เป็นเรื่องราววิถีชีวิตทางวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่เรียบง่าย ถักทอลวดลายอันเป็นมงคลสู่ผืนผ้า ใช้เวลาว่างเว้นจากอาชีพเกษตรกรรม ทำเป็นอาชีพเสริม เป็นตัวอย่างวิถีชีวิตพอเพียง สี่จุดศูนย์ ที่ไม่ได้มีอาชีพหลักแต่เพียงอย่างเดียว ต้องขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมผ้าไทย ต่อยอดราชินีผ้าไหมแพรวา ส่งต่อสู่ลายผ้า สิบแปด อัตลักษณ์ และส่งเสริมอาชีพกองทุนสตรีให้มีรายได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากเป็นตัวแทนต้นแบบในการใส่ผ้าไทย ที่ไม่ได้จำกัดแค่องค์กร แต่จะเป็นต้นแบบในการใช้ผ้าไทยให้มีความทันสมัย และเป็นกระแสสำหรับคนรุ่นใหม่ ให้ไม่แพ้ชาติใดๆในโลกครับ